มาถึงช่วงท้ายรายการของเรานะครับท่านผู้ชมฮะก็ยังมีเรื่องราวของสารคดีท่องเที่ยวเชิงธรณีอุทยานธรณีโลกสตูลนะครับเรายังอยู่กันที่อำเภอมะนังเบรกที่แล้วพาไปที่ถ้ำภูผาเพชรนะครับ
ครับ อืม ครับ
เบรกนี้ก็อยู่อำเภอเดียวกันอำเภอมะนังนะครับแต่ว่าจะเอาใจคนที่ชอบท่องเที่ยวเชิงผจญภัยนะฮะเพราะว่าจะพาไปเที่ยวป่ากัน
อืม อืม
ป่าที่จะพาไปดูนะฮะคือป่าวังใต้หนาน
ครับ
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัดป่าแห่งนี้เนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์มากๆเลยเป็นป่าดิบชื้นนะครับแล้วก็มีเรื่องราวประวัติศาสตร์อยู่ด้วยเพราะว่าในป่าแห่งนี้เนี่ยเคยเป็นที่ตั้งของค่ายคอมมิวนิสต์เก่าด้วยนะครับเสน่ห์ของการเที่ยวป่าปลายฝนต้นหนาวสวยงามขนาดไหนไปดูเลยครับ
ครับ
การท่องเที่ยวเชิงผจญภัยถือเป็นเสน่ห์ของอุทยานธรณีโลกสตูล โดยเฉพาะในอำเภอมะนังเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัด มีสภาพป่าที่แตกต่างกันสองลักษณะ คือป่าดิบชื้นและป่าเขาหินปูน โดยนักท่องเที่ยวที่รักการผจญภัยเดินป่าเพื่อศึกษาธรรมชาติชมวิวทิวทัศน์ป่าโบราณ ไม่ควรพลาดกับเส้นทางเดินป่าวังใต้นาน ยิ่งในช่วงปลายฝนต้นหนาว จะมีธรรมชาติที่สวยงามแปลกตาให้ได้สัมผัสไปอีกแบบ เริ่มต้นออกเดินทางจากหน่วยพิทักษ์ป่าภูผาเพชร เดินเท้าไปตามเส้นทางก็จะพบกับต้นไม้ใหญ่ที่ปกคลุมไปทั่วบริเวณ ทั้งไม้ตระกูลยาง หลุมพอ ต้นหมากพล ต้นตะเคียน รวมทั้งต้นวาสนาและสมุนไพรอย่างเช่นไหลเผือกอีกด้วย นอกจากนี้ยังพบต้นทองบึ้งขนาดใหญ่ที่ยังยืนต้นสมบูรณ์ รวมถึงยังมีอีกหลายต้นที่กระจายอยู่ทั่วบริเวณผืนป่า แสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ที่มีมาอย่างยาวนานในบริเวณพื้นที่ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัดเส้นทางป่าวังใต้นาน มีน้ำตกที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและเป็นไฮไลท์สำคัญ นั่นก็คือน้ำตกวังใต้นาน เป็นน้ำตกที่มีขนาด เก้า ชั้น โดยเฉพาะชั้นแรกมีความสูงและลาดเอียง น้ำฟุ้งกระเซ็นเป็นแนวกว้างดูสวยงาม โดยเป็นสันปันน้ำแบ่งเป็นสองสาย สายหนึ่งไหลไปทางจังหวัดพัทลุง อีกสายหนึ่งไหลมายังจังหวัดสตูล ในอดีตบริเวณน้ำตกวังใต้นาน เคยเป็นค่ายคอมมิวนิสต์ โดยยังมีร่องรอยที่ตั้งเรือนพยาบาล โรงครัวและหลุมหลบภัย จึงถือเป็นน้ำตกประวัติศาสตร์ของจังหวัดสตูล นอกจากนี้บริเวณน้ำตกวังใต้นาน ยังเป็นเส้นทางเดินและสถานที่ตั้งทัพชั่วคราวของกลุ่มมะนิหรือเซมัง ซึ่งเป็นชนเผ่าพื้นเมืองดั้งเดิม ที่มีชีวิตผูกพันกับผืนป่าที่อาศัยอยู่อีกด้วย ปัจจุบันเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัด ครอบคลุมพื้นที่ สี่ จังหวัดได้แก่สตูล สงขลา ตรัง และจังหวัดพัทลุง โดยมีการส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์หลากหลายรูปแบบ ทั้งท่องเที่ยวเดินป่า เที่ยวชมน้ำตก และเป็นน้ำตกที่มีน้ำตลอดทั้งปี เป็นดัชนีบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นป่าแห่งเทือกเขาบรรทัดได้เป็นอย่างดี
นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เรานำเสนอกันวันนี้นะฮะอุทยานธรณีโลกสตูลนะครับวันนี้เราโอ้ได้ข้อมูลหลายอย่างเลยนะฮะภูมิประเทศแบบคาร์ดนะฮะไปเที่ยวอำเภอมะนังนะฮะถ้ำภูผาเพชรหรือว่าเดินป่าเมื่อสักครู่นี้นะฮะป่าวังใต้หนานอยู่ที่อำเภอมะนังทั้งคู่เลย
ครับ อืม ใช่ครบเลย อืม ใช่ ครับ ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่อุทยานธรณีโลกสตูลให้ได้ติดตามกันอีกเยอะเลย
เยอะเลยเออ
เรานำเสนอทุกวันนะครับในรายการคุยข่าว
ครับ
สิบโมงไปจนถึงสิ้นปีเลยสามสิบ
อืม
ธันวาคมอ่ะธันวาคมติดตามกันได้
ครับ ครับ ติดตามได้ครับ